แตกแตนสิคะเมนต์นี้ของนายณภัทรใต้ภาพใบเฟิร์นคลั่งรักมากพ่อนาทีนี้คงไม่มีโลกของใครจะเป็นสีชมพูได้เท่ากับโลกทั้งใบของหนุ่มหล่อนายณภัทรอีกแล้ว เพราะตั้งแต่ประกาศสิ้นสุดทางเพื่อนกับคู่จิ้นใบเฟิร์นพิมชนกก็สาดโมเมนต์คลั่งรักมารัวๆจนแฟนๆกรี๊ดด้วยความฟินแบบไม่หวาดไม่ไหวล่าสุดเอาอีกแล้วจ้าหลังสาวใบเฟิร์นลงภาพเซตสวยออร่าฟุ้งๆหนุ่มนายก็เข้ามาคอมเมนต์ชมทันทีว่า cute วซานส่วนสาวเจ้าก็คอมเมนต์ตอบกลับไปว่าไม่ได้มาทวงเครดิตเนาะทางนั้นเขาตอบกันไปมาส่วนทางด้าน เอฟ ซี แฟนคลับก็ฟินสลบแห่กรี๊ดกันแตกแตนสิคะเขาชมแฟนเขาว่าน่ารักอะเธอสรุปว่าคลั่งรักมากพ่อเอ๋ย